ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หมอปลาเจอกระแสตีกลับ หลังบุกแฉหลวงปู่แสง กระแสตีกลับหมอปลาประเด็นหลวงปู่แสง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พูดถึงกันอย่างมากในขณะนี้ ชื่อของหมอปลามือปราบสัมภเวสีกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการไปเผยข้อมูลพระที่ประพฤติตัวอาบัติ หรือแม้กระทั่งคนปกติที่อวดอ้างอิทธิฤทธิ์ก็โดนหมอปลาจัดการมาแล้ว โดยล่าสุดหมอปลามีการไปวัดป่าแห่งหนึ่งในอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร หลังจากได้รับการร้องเรียนจากหญิงสาวว่า หลวงปู่คนดัง ตอนนี้อายุใกล้ 100 ปี มีการจับตัวโอบกอดสีกา อย่างไรก็ตามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ระบุว่าหลวงปู่คนดังกล่าวคือ หลวงปู่แสง เป็นอัลไซเมอร์ และไม่สามารถเดินได้ วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ภายหลังที่ข่าวถูกนำเสนอออกไป กระแสสังคมเริ่มตีกลับไปที่หมอปลา หลายคนคอมเมนต์ใต้คลิปที่หมอปลาลง มองว่าหมอปลาทำเกินกว่าเหตุ เพราะด้วยตัวของหลวงปู่แสงที่มีอายุเกือบ 100 ปี ไม่น่าจะมีสติมาก พอที่จะทำอะไรได้แบบนี้ และคนที่ผิดก็น่าจะเป็นลูกศิษย์มากกว่า ที่ปล่อยให้สีกาเข้ามาใกล้ หมอปลาควรมีวิจารณญาณมากกว่านี้ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไป นี่กำลังส่งเสริมหรือทำลายศาสนากันแน่ ขณะเดียวกันเมื่อดูคลิปต้นเรื่องจะเห็นได้ว่ามีการตั้งกล้องแบบนิ่งๆ เตรียมการอย่างดี ที่จะถ่ายในช่วงหลวงปู่แตะต้องตัวสีกา โดยที่ตัวหลวงปู่ที่เห็นในคลิปคล้ายกับคนที่ไม่มีสติ คนถ่ายคลิปมีเจตนาอะไรกันแน่ ส่วนลูกศิษย์ที่คอยปฏิบัติก็ไม่ได้รู้สึกเฉลียวใจถึงความไม่เหมาะสมเลยสักนิด ไม่ใช่ว่าชาวเน็ตเท่านั้นที่ประหลาดใจกับเรื่องนี้ แม้กระทั่งลูกศิษย์หรือคนในวงการศาสนา ก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นกัน เช่น Facebook ข่าวสาร งานพระพุทธศาสนา ระบุว่าหลวงปู่ปฏิบัติดีมาทั้งชีวิต มีลูกศิษย์มากมาย แต่ลูกศิษย์กลับปล่อยให้โยมผู้หญิงขึ้นไปบนอาสนะสงฆ์ได้ยังไง ยิ่งดูจากคลิป ท่านก็เมตตาเคาะหัวให้ ยังบอกให้เข้าไปใกล้อีก ท่านก็เป่าหัวให้ แบบนี้จะไปกล่าวหาท่านว่าท่านยุ่งกับสีกาได้ยังไง ลองคิดในมุมกลับกัน ปู่ย่าตายายของเราอายุใกล้ 100 ปี ท่านยังจำเราได้ไหม หรือออกอาการหลงหลงลืมลืม ด้านนายอุทิศศิริวัลนักวิชาการด้านพุทธศาสนาโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นว่า เท่าที่ดูจากคลิปก็ไม่ได้อยู่ในที่ลับตา แต่ลูกศิษย์ปล่อยให้ท่านทำเช่นนั้น ก็สมควรถูกตำหนิและกลายเป็นช่องโหว่ให้ถูกพูดถึง ร้องเรียนให้ตรวจสอบ ส่วนโทษของหลวงปู่ คงไม่ถึงขั้นอาบัติ ส่วนนายจตุรงค์จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า เห็นหมอปลากับนักข่าวเข้าหาพระ เอาเป็นว่าถ้าพ่อแม่คุณเป็นอัลไซเมอร์ แยกแยะดีไม่ดีกลางวันกลางคืนไม่ได้ แล้วคุณจะเข้าใจ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ